กรมการพัฒนาชุมชนได้ให้ความสำคัญกับกระบวนการเรียนรู้ของประชาชน รวมถึงการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มีความมั่นคงและมีเสถียรภาพ รวมถึงจัดการเงินของชุมชนให้มีประสิทธิภาพ และเห็นความสำคัญของปัญหาหนี้สินครัวเรือน โดยส่งเสริมให้มีการบริหารจัดการองค์กรของชุมชน ในชื่อศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านกองลอย หมู่ที่ 4 ตำบลบ่อสลี อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ เริ่มต้นดำเนินการในปี 2566 โดยมีกลไกขับเคลื่อนคือ คณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ในกรอบของงาน 3 มิติ ทั้งการจัดการหนี้สิน การจัดการเศรษฐกิจ และปรับทัศนคติในการใช้ชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ โดยการใช้ชีวิตในกรอบของการเดินตามรอยพ่อ นั่นคือปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านกระบวนการจัดการบริหารหนี้ ปรับโครงสร้างหนี้ เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชน นำไปสู่เป้าหมายการลดหนี้ ปลดหนี้ ซึ่งถือเป็นเป้าหมายสูงสุดของการดำเนินงาน โครงการศูนย์จัดการกองทุนชุมชน และนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความยากจน และเศรษฐกิจฐานรากของชุมชน โดยผ่านรูปแบบบูรณาการกองทุนให้เป็นกองทุนที่มีเอกภาพ เพื่อลดปัญหาการเป็นหนี้ของคนในชุมชน ให้เหลือ 1 ครัวเรือน 1 สัญญา
ครับสมาชิกกองทุนชุมชนบ้านกองลอยนะครับ มีอยู่ 3 กองทุนนะครับ 1 กองทุนกขกจ 2 กองทุนออมทรัพย์ 3 กองทุนหมู่บ้านสวัสดีครับกับผมนายประสงค์หน่อคำเตรียม อายุ 58 ปี ตำแหน่งคณะประธานคณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านกองลอย
ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านกองลอย มีสมาชิกที่เข้าร่วมด้วย 3 กองทุนประกอบด้วย 1. กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต 2. โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนหรือกขคจ 3. กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง โดยมีคณะกรรมการทั้งหมด 13 คน มีนายประสงค์หน่อคำเตรียมเป็นประธานกรรมการ นางจันทราจันเขียวเป็นรองประธาน นางดวงเดือนแสนเมืองมาเป็นเลขานุการ นางสาวทิพย์สุดาดำรงพนาเป็นเหรัญญิก ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านกองลอย มีการอบรมให้ความรู้ สร้างวินัยทางการเงิน จัดทำบัญชีครัวเรือน จัดประชุมโครงการสำนึกดีแผนดีบริหารจัดการหนี้ได้ มีการส่งเสริมอาชีพ การเย็บผ้าชนเผ่า การทำขนมไทย การทำไม้กวาด เพื่อเพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายให้กับครัวเรือนเป้าหมาย จนสามารถลดปลดหนี้จนหมดได้ในที่สุด ปัจจัยสู่ความสำเร็จการบริหารจัดการหนี้ของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านกองลอย มุ่งเน้นการบูรณาการคน ตั้งแต่การเลือกคณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ตลอดจนการคัดเลือกสมาชิกของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน โดยยึดประโยชน์ของสมาชิกเป็นที่ตั้ง คณะกรรมการทำงานด้วยความโปร่งใส ซื่อสัตย์สุจริต และเสียสละ ยึดหลักการมีส่วนร่วมของสมาชิก ทุกกองทุน ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมดำเนินการ และร่วมรับผลประโยชน์ เน้นความสามัคคีของคนในชุมชน และความเสมอภาคในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน โดยได้รับการดูแลและคำแนะนำอย่างดีจากนักวิชาการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ และหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง
เริ่มทำขายแล้ว
เริ่มทำขายแล้วค่ะ แบบว่าเปิ้นทำขนมแล้วก็บางคนก็ไปช่วย แต่ว่าเปิ้นทำขายแล้วก็เปิ้นก็จะเอาเงินมาแบบสมทบให้เฮา ถ้าเปิ้นได้กำไรแบ่งกั๋นเจ้า นี่ค่ะ
มีก๋านแบ่งเปอร์เซ็นต์เข้า
เจ้า แบ่งเปอร์เซ็นต์เข้ามา แต่ว่าเปิ้นเอาเงินก๋องนั้นน่ะ ไปทำ ไปบริหารเจ้า
ปัญหาการมีหนี้สินของชุมชนเกิดจากการไม่มีวินัยทางการเงิน ใช้เงินฟุ่มเฟือย ขาดการบริหารจัดการเงินอย่างเป็นระบบ แนวทางการแก้ไขปัญหาของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านกองลอย ตามโครงการ 1 สัญญา 1 ครัวเรือน ส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชน เพื่อเป็นการสร้างและเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิก ทั้งยังให้ความรู้ในการวางแผนการเงินอย่างเป็นระบบ สร้างวินัยทางการเงิน ซึ่งทำให้สมาชิกมีความรู้จนสามารถบริหารจัดการหนี้ได้อย่างดียิ่งขึ้น โดยน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ และยึดเป็นหลักในการดำเนินชีวิตของสมาชิกในชุมชน ให้รู้จักพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน พร้อมกับมีความรู้คู่คุณธรรม มีอาชีพ มีรายได้ สร้างวินัยทางการเงินอย่างเป็นระบบ ปลอดหนี้
ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านกองลอย เย้